ขั้นตอนการผลิตผัก GAP นี่มีขั้นตอนในการผลิตยังไงบ้างคะพี่
ครับ ขั้นตอนการผลิตผักให้ได้มาตรฐาน GAP นะครับ ก็จะมี อยู่หลักๆ ก็คือ การจดบันทึกนี่เป็นหัวใจหลัก การจดบันทึก
ค่ะ ค่ะ
การผลิตของเรา
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง เราปลูก วันไหนต้องไล่มาตั้งแต่การเพาะ เราเริ่มเพาะวันไหน
ค่ะ ขั้นตอนการเพาะปลูก
ขั้นตอนการเพาะปลูกก็อย่างว่าครับ เราก็จะถ้าจะให้ได้ตามมาตรฐานของ GAP ก็จะมีตั้งแต่การเพาะ เมล็ดพันธุ์ก็จะจดบันทึกไว้
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราเพาะเริ่มเพาะวันไหน
ค่ะ
เราลงแปลงวันไหน แต่ก่อนที่เราลงแปลงเราก็ต้องเตรียมดินไว้
ค่ะ
ขั้นตอนการเตรียมดินเนี่ยเราก็จะจดไว้หมดว่าเราเตรียมดินอย่างไร ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเท่าไหร่ เพื่อที่จะเป็นต้นทุน การผลิตของเราเราก็จะจดไว้
ค่ะ
วันในรอบการลงปลูก หลังจากที่เราเพาะกล้าเสร็จแล้วเราก็จะมาลงปลูกวันไหนเราก็จดไว้แล้วก็ถ้าได้ครบอาทิตย์หนึ่งแล้ว เราก็จะใส่ปุ๋ยจะเป็นรอบใส่ปุ๋ย รอบ7 วันเราจะใส่ปุ๋ยอะไรบ้าง ใส่ปุ๋ยหมัก ฉีดน้ำหมักวันไหน
อืม
น้ำหมักอะไร
ก็เราก็จะมีการจดบันทึกไว้นะคะในขั้นตอนการทำค่ะ
เนี่ย ใช่ครับ เราจะจดไว้ทุกอย่าง ใช่ครับ
การดูแลรักษาล่ะคะพี่
การดูแลรักษาเนี่ยสำคัญเลยเพราะว่าตรงนี้เราจะเพิ่มเติมในเกี่ยวกับ
ค่ะ
น้ำหมักชีวภาพแล้วก็น้ำส้มควันไม้เพื่อให้ผักของเรามีความต้านทานโรคที่ดีขึ้น
อืม น้ำส้มควันไม้นี่เราผลิตเองไหมคะ
ใช่ครับผลิตเองทางกลุ่มสมาชิกเราจะ
อืม
โดยปกติแล้วก็เผาถ่านกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็
ก็จะมีการ
เราก็จะส่งเสริมในเรื่องของการให้ความรู้การผลิตน้ำส้มควันไม้
ค่ะ
ว่าควรจะทำอย่างไร แล้วก็เอามาหมักไว้อย่างไร แล้วก็นำมาใช้อย่างไร ปริมาณเท่าไหร่ ในการใช้กับพืชผัก ถ้าใส่มากก็จะมีผลเสียต่อพืชของเรา
ค่ะแล้วก็จะมีวิธีในการ
ใช่
ใช้ใช่ไหมคะ
มีวิธีการใช้ว่าผสมเท่าไหร่
ขั้นตอนในการจำหน่ายล่ะคะการจำหน่ายหรือการขนส่งผัก
อ๋อหลังจากที่เรา ผลิตแล้วใส่ปุ๋ยแล้ว พอใกล้จะถึงวันตัดผลผลิต
ค่ะ
เราก็จะเว้นระยะการให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนต่างหากครับมีระยะเวลาตามเกณฑ์มาตรฐานของ
ก็คือมีระยะเวลา อ๋อ
GAP คือเว้นระยะ 14 วัน
ค่ะ
ก่อนตัด
ค่ะ
ผลผลิต หลังจากเราตัดผลผลิตแล้ว มาตรฐานเขาก็กำหนดให้ผักเราอ่ะต้องหลังจากตัดเอาใส่อันไหนไว้ใส่ตะกร้าไว้ไม่ให้โดนดิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การนำไปล้าง ต้องล้างในที่ที่ มีน้ำ น้ำหมุนเวียนที่ค่อนข้างดี
ค่ะก็เป็นขั้นตอนของ GAP เลย
ครับเสร็จแล้วใช่ครับ ครับ แล้วก็เอาผักไปสะเด็ดน้ำก็จะมีตะแกรงไว้สำหรับให้ผักสะเด็ดน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ทุกอย่างก็จะมีขั้นตอนการผลิตตามรูปแบบของมาตรฐาน GAP ทั้งหมดครับผม
ค่ะแล้วการจำหน่ายการขนส่งล่ะคะพี่
การขนส่งเราจะ แพ็ค เราจะมีถุงแพ็ค ขนาด 3 กิโล ใส่ผลผลิต 3 กิโล
กิโลครับ
อืม
แพ็ค เป็นแพ็คแพ็คละ 3 กิโล 3 กิโล แล้วก็เอาขึ้นรถเราจะไปส่งเองครับ
ค่ะก็ไปส่งที่ศูนย์
ที่ดอยคำร้านดอยคำครับผม
ที่ดอยคำ
แล้วหัวหน้ามีแนวทางง่ายๆให้กับเกษตรกรให้เข้าถึงการผลิตคุณภาพ
ของ GAP ไหมคะ
GAP
กรมวิชาการเกษตรของจังหวัดอุดรธานีก็มี แหล่งเรียนรู้การให้ความรู้ด้านการผลิตพืชอยู่แล้ว
ครับผม
ถ้าเกษตรกรสนใจหรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มเราก็ได้ เราก็สามารถแนะนำขั้นตอนการผลิตให้การผลิตพืชให้ได้มาตรฐาน GAP ได้เหมือนเช่นเดียวกันครับ
ค่ะสามารถแนะนำได้ให้ความรู้ได้ใช่ไหมคะ
แนะนำได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการเชิญชวนครับผม
ไปง่ายอีกแล้วน้องมันอีกแล้ว ค่ะ คือว่าเป็นงามเสืองามงามงาม ไปบ่น ไปไปบ่